โอ้ยโยก็ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม OniiChan Gaming อีกแล้วนะครับ ตามเช่นเคยวันนี้เราอยู่เกม Demon Slayer นะครับ ก็คือเกมดาบพิฆาตอสูรนะครับ และวันนี้ผมก็จะมาลองเล่นเกมดาบพิฆาตอสูรให้ทุกคนดูนะครับ ก็คือจากรอบที่แล้วเนี่ย ผมก็ทำการสอนโหลดเกมนี้ไว้แล้วนะครับ ก็คือใครที่ยังไม่ดูเนี่ยก็ไปดูได้นะครับ และวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมดาบพิฆาตอสูรกันแล้วนะครับ ก็คือมีน้องๆหลายคนเนี่ยขอกันมาเยอะมากเลยนะครับ ให้ผมทำการสอนเล่นแบบก็คือแบบเล่นให้ดูอะครับทุกคนเกมเนี่ยซึ่งอันนี้จะเป็นเกมที่สร้างโดยคนที่สร้างเกมไททันเลยนะครับ ก็คือเกม Attack on Titan Mobile ที่ผมชอบเล่นนะครับ และวันนี้ผมจะมาเล่นเกมดาบพิฆาตอสูรให้ดูนะครับ ซึ่งผมเนี่ยคือไม่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้มาก่อนเลยนะครับ ก็คือเรื่อง kimit su no yaiba เนี่ยก็คือดาบพิฆาตอสูรเนี่ยแหละครับทุกคน ผมไม่เคยดูมาก่อนเลยเว้ยทุกคน แล้วทีนี้วันนี้ผมจะมาเล่นเกมนี้นะครับ ก็คือของดาบพิฆาตอสูรนะครับ ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยผมรู้อยู่แค่ สาม อย่างครับทุกคน ก็คือเรื่องแรกก็คือคนชื่อซันเนสึนะครับ อะไรเนี่ยแหละครับทุกคน แล้วก็เนซึโกะแล้วก็คือมีพวกอสูรอยู่ครับทุกคน ซึ่งรู้จักเรื่องนะครับทุกคน แค่นั้นแหละครับทุกคน แล้ววันนี้ผมคนที่ไม่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้มาก่อน จะเล่นเกมนี้จะเป็นยังไงก็ติดตามดูกันเลยครับทุกคน ก็คืออยู่ในคลิปนี้แหละครับทุกคน อันดับแรกเนี่ยก็คือมีเป้าหมายให้เราอยู่นะครับ ก็คือให้เราไปทำอะไรเนี่ยแหละครับทุกคน ก็คือจะไปหาเจ้าตัวอสูรนะครับ ทุกคน แล้วก็ทำการฆ่าพวกมันนะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยจะเป็นเลือดของเรา แล้วก็คือเรามี skill อยู่บางอย่างนะครับ ก็คือนี่ skill การฟันคาตานะของเรานะครับ จะเป็นดาบของเราครับทุกคน นี่คือเวลาที่เราฟันเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์ของดาบ แล้วก็มีท่าพิเศษนะครับ ก็คือนี่มันเป็น step การพุ่ง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้เนี่ยคือเลือดของเราจะลดด้วยนะครับ เหมือนกับว่าเป็นการใช้พลังที่ค่อนข้างสูง แล้วเลือดของเราลดนะครับ แล้วก็ยังมีตัวการแบบอันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์การไปนะครับ ก็คือเหมือนแบบนอนแล้วก็หมุนนะครับทุกคน มันจะแบบเพิ่มความเร็วในการวิ่งครับทุกคน ซึ่งผมใช้ผมคิดดูแล้วคือมันมีท่ากระโดดด้วยครับทุกคน แล้วก็คือถ้าเกิดว่าเราเดินธรรมดาเนี่ยคือมันจะค่อนข้างช้า แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้วิธีนี้เนี่ยคือมันจะค่อนข้างไวนะครับทุกคน แล้วก็ อี พี นี้เฮ้ยทุกคนผมเจอสูตรแล้ว อี พี นี้ของผมจะเป็นยังไงก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้คือลิ้นพันบ่อยมากครับทุกคน ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคน ตอนนี้คือตัวตัวอสูรเนี่ยคืออยู่ข้างหน้าผมเลยนะครับ แล้วก็ผมมีหน้าที่ในการฆ่ามันหรือเปล่าครับเนี่ยทุกคน คือใครรู้บ้างก็ฝากเม้นต์มาหน่อยนะครับ แล้วก็ใครที่เม้นต์มาก็อย่าลืมปั่นเม้นต์ให้ผมด้วยนะครับ คืออยากโดนปั่นเม้นต์นะครับทุกคน แล้วก็ดูทรงดูไซส์มันแล้วเนี่ยคือมันมันตัวค่อนข้างจะใหญ่นะครับไอ้เจ้าเนี่ยเฮ้ยมีการเปลี่ยนแปลงของอากาศด้วย เฮ้ยผมไม่อยากมองข้างบนเยอะครับทุกคน เดี๋ยวผมตายครับทุกคน เดี๋ยวผมตาย เฮ้ยคือเจ้าตัวนี้เนี่ยคือมันค่อนข้างจะแบบน่ากลัว แล้วทีนี้อากาศก็กลายเป็นแบบกลางคืนแบบน่าจะนี้น่าจะเป็นเวลาสักแบบหกโมงหรือจะเป็นแบบเกือบจะทุ่มหนึ่งอะครับทุกคน อากาศประมาณนี้นะครับ ซึ่งเป็นอากาศที่แบบท้องฟ้านี่คือสายเลือดเลยครับ เฮ้ยมันวิ่งมาแล้วทุกคน น่ากลัวมากครับทุกคน ผมจะตีกับมันเลยก็แล้วกันนะครับ ผมจะฟันมัน เฮ้ยถ้า ulti ทุกคน เฮ้ยมันโคตรเก่งครับทุกคน เอาผมตาย เฮ้ย คือเอ้ยแล้วมันก็เหยียบซ้ำศพผมด้วย <laughs> คือมันทำการเหยียบซ้ำศพผมด้วย แล้วคือตัวเมื่อกี้มันค่อนข้างจะโหดมากครับทุกคน คือลักษณะอากาศแบบนั้นแล้วผมตายไปแบบนั้นนี่คือโคตรน่าสงสารชิบหายเลยทุกคน ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปหามันอีกทีนะครับ แล้วก็เท่าที่ผมรู้มานะครับ คือจาก อี พี ที่แล้วที่ผมลองเล่นดูเนี่ยก็คือ อี พี สอนโหลดนะครับ ผมก็ได้รู้ว่าเราต้องฟันเฉพาะหัวนะครับ ก็คือเฉพาะ headshot นะครับสาย Free Fire จะรู้ดีนะครับ ทุกคนก็คือ only headshot นะครับ ก็คือเฉพาะหัวนะครับ คือถ้าเกิดว่าเราเอาคาตานะไปฟันหัวมันมันต้องตายครับทุกคน แต่ปัญหาคือเราเตี้ยเขาสูงครับทุกคน โอ้โห ปัญหาคือเราเตี้ยเขาสูง โอ้ทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ คือผมมีวิธีในการสังหารเขาอยู่นะครับ โดยการที่ว่าผมจะใช้สูตรนี้นะครับ คือกระโดดฟันนะครับ ทุกคนนี่กระโดดฟันนะครับ มันเป็นท่าซันเนสึเลยครับทุกคน ตัวนี้มันชื่อซันเนสึเปล่าทุกคน เม้นมาหน่อยทุกคน ก็นะครับ ตอนนี้ก็คือแป๊บเดียวอากาศก็กลายเป็นตอนเช้าแล้วครับ เกมนี้คือรู้สึกว่าวันเวลาเปลี่ยนมากครับ หรือมันอาจจะเป็นเพราะว่าผมตายไปรอบนึงแล้วคือด่านมันเริ่มใหม่ก็คืออากาศกลายเป็นตอนเช้าอีกที พอเราไปถึงเจ้าตัวอสูรก็อาจจะเป็นแบบกลางคืนอีกทีนะครับ แล้วก็ตอนนี้คือรู้สึกสนุกมากเลยครับทุกคน แล้วก็คือ แล้วก็คือใครที่แบบสนุกบ้างก็เม้นกันมาด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกับผมนะครับทุกคน ช่วงนี้ผมก็จะแบบทำตามที่ทุกคนขอนะครับ ก็คืออยากให้ผมสอนโหลดเกมอะไร อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็เม้นกันมาได้เลยนะครับ ผมจะแบบทยอยอ่านเม้นทุกคนนะครับ แล้วก็อันดับแรกเนี่ยผมอยากจะขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่แบบคอยดูช่องของผม แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะครับ ทุกคน มาทีนี้ก็คือเจ้าตัวอสูรเนี่ยคืออยู่ไม่ห่างจากผมเลยครับทุกคน แล้วก็รู้สึกว่านี้จะเป็นตัวอื่นนะครับเนี่ยแล้วมันอยู่ไหนอ่ะทุกคน นี่ไงนี่ไงทุกคนผมเจอแล้ว อันนี้คือตัวอื่นครับทุกคนลักษณะทรงของมันเนี่ยคือเฮ้ยมันมาแล้วทุกคนมันมาแล้วทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ทุกคนเป็นไงอะครับ ทุกคนคือผมฟันทีเดียวแล้วแบบคอหายอะครับ ทุกคนก็แบบเก่งเกินไปอะครับ ทุกคนจังหวะนี้ก็คือผมฟันเจ้าตัวอสูรไปแล้วนะครับ แล้วมันก็คือตายอย่างเรียบร้อย และทีนี้คือมีภารกิจต่อไปมาแล้วนะครับ ก็คือมีเจ้าตัวอสูรกำลังจะรังแก <laughs> รังแกชาวบ้านอยู่นะครับ ทุกคนอันนี้คือเหมือนผมแต่งเองอะทุกคน ก็คือมีเจ้าตัวอสูรกำลังจะรังแกชาวบ้าน ซึ่งผมมีหน้าที่คือต้องไปช่วยเขานะครับ แล้วก็เนซุโกะอยู่ไหน ผมก็ยังไม่รู้เลยครับทุกคน แล้วก็ใครเคยเล่นเกมนี้แล้ว แล้วรู้ว่าเนซุโกะอยู่ไหนก็เม้นมาหน่อยครับเดี๋ยวผมจะไปหาเนซุโกะให้นะครับ ทุกคนหลายคนเนี่ยคือชอบอนิเมะเรื่องนี้มากเลยครับทุกคน แต่ว่าผมคือไม่ค่อยได้ดูเลยครับ ก็คือไม่เคยดูสักตอนเลยทุกคนก็อันนี้ก็จะเป็นแบบตั้งชื่อคลิปหน่อยเลยละกันว่าแบบเมื่อผู้เล่นที่ไม่เคยดูอนิเมะดาบพิฆาตอสูรมาเล่นเกมอะไรประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็คิดไปไกลเลยครับทุกคน ตอนนี้นี่คืออาจจะมีอสูรมาตุยผมเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ แล้วก็เจ้าตัวพวกเนี้ยที่มันเป็นสัตว์ประหลาดแปลกๆเนี่ยคือมันมันเรียกว่าอสูรใช่ไหมครับทุกคนคือผมเห็นชื่อเรื่องว่าดาบพิฆาตอสูรนะผมก็เลยแบบคิดว่ามันเฮ้ยทุกคนตอนนี้นะครับอากาศคือแบบกลางคืนไปเลยครับทุกคนแล้วก็คือตอนนี้คือน่ากลัวมากครับทุกคนผมอาจจะโดนตุ๋ยตั้งแต่ตอนไหนก็ได้ครับทุกคนแล้วก็นะครับในคลิปนี้ผมอาจจะใช้คำว่าตุ๋ยไปสองสามรอบแล้วนะครับถามว่าตุ๋ยคืออะไรนะครับก็คือแบบเรากำลังจะเดินของเราอยู่อย่างเงี้ยครับทุกคนแล้วอยู่ดีก็มีใครไม่รู้มาจากด้านหลังแล้วก็ฟันเราไปอย่างเงี้ยครับทุกคนก็คือสาย Free Fire จะรู้ดีนะครับคำว่าตุ๋ยคืออะไรนะครับทุกคนใครรู้ก็ฝากเม้นต์มาด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับแล้วก็ ช่วงนี้ผมจะทยอยทำคลิปของเกมนี้ให้ทุกคนดูเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนคือผมก็จะแบบคิดว่าผมจะไปดูดาบพิฆาตอสูรอยู่นะครับทุกคนเนื่องจากช่วงนี้ก็เป็นช่วงของสถานการณ์โควิดแล้วก็คือโรงเรียนแต่ละคนก็ปิดนะครับแต่ละคนก็คืออยู่บ้านกันทั้งนั้นเลยครับทุกคนก็ใครที่เป็นแบบโรงเรียนปิดก็เม้นมาด้วยนะครับคือส่วนใหญ่ก็คือเป็นแบบนั้นแหละครับทุกคนตอนนี้คือทุกคนผมบอกเลยว่าอากาศเกมนี้นี่คือมันหลอนชิบหายเลยทุกคนคือตอนเนี้ยคือผมรู้สึกเริ่มกลัวๆแล้วครับทุกคนคือผมแบบอาจจะโดนฆ่าเมื่อไหร่ก็ได้ครับทุกคนแต่ไม่มีปัญหาครับผมมีบัตรอมตะอยู่ทุกคนคือมันไม่ใช่บัตรอมตะแต่ว่าแบบถ้าเกิดว่าในเกมนึงเราตายแล้วก็จะได้แบบทำภารกิจใหม่ไงแต่มันจะดูไม่เท่อะทุกคนว่าปะ คือถ้าเกิดว่าเราโดนตัวแบบตัวร้ายฆ่าไปแล้วคือเราเกิดใหม่มันจะดูไม่เท่ไงทุกคนผมก็เลยคิดว่าผมเจอมันที่ไหนผมจะฆ่ามันทันทีและผมจะไม่เป็นคนตายอีกต่อไปทุกคนเย่การวางแผนของผมคือดีมากครับทุกคนแต่ไม่รู้นะครับว่าจะสำเร็จหรือไม่นะทุกคนแล้วก็ตอนนี้คือรู้สึกว่ามันหายไปไหนไม่รู้นะครับเฮ้ยทุกคนผมเจอแล้วทุกคนมันอยู่แถวนั้นนะครับทุกคนก็คือมันอยู่ใกล้ๆเนี่ยแหละเดี๋ยวผมจะลองไปหาดูนะครับซึ่งมันก็อยู่ไม่ห่างมากแหละแต่ว่ามันแบบมันเหมือนมันหนีผมเบ้าเฮ้ยมันหนีผมเบ้ามันกลัวผมมานี่คือผมก็คือมือใหม่ในเกมนี้นะครับก็แบบเล่นไม่ค่อยเก่งอยู่ซะด้วยมันหนีผมไปไหนไงทุกคนหรือไม่ว่านะแบบมันวางแผนฆ่าผมมาคือแบบมันอาจจะเตรียมเล่นหัวผมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับยิ่งอากาศก็คือดูหลอน คืออากาศก็จะเป็นแบบดูหลอนมากเลยครับทุกคนซึ่งผมคิดว่าผมควรรอตอนเช้าดีไหมอ้าวทุกคนรู้สึกว่าผมโดนผีหลอกแล้วทุกคนเมื่อกี้ตัวสอนเนี่ยครับทุกคนที่มันเป็นตัวสอนไอตัวสัญลักษณ์อัศเจรีเนี่ยครับทุกคนมันเรียกว่าอัศเจรีปะวะทุกคนเดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนนานแล้ว <laughs> ทุกคนก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนไอ้สัญลักษณ์เนี่ยครับทุกคนคือมันทีแรกมันอยู่ฝั่งนั้นแล้วพอผมวิ่งไปมันก็ไปไปอยู่อีกฝั่งพอผมไปอีกฝั่งมันก็คือหนีไปที่อื่นคือรู้สึกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเคลื่อนไหวอยู่นะครับแล้วก็คือมันทำการรังแกเด็กแถวบ้านผมซึ่งผมจะไม่อภัยให้มันนะ คือรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยอากาศคือมันเริ่มสมจริงแล้วครับทุกคนคือทีแรกเนี่ยเกมมันแบบอากาศไม่ยอมเป็นตอนเช้าเลยเฮ้ยทุกคนคือว่าผมโดนโปรแล้วครับทุกคนคือผมโดนผีหลอกแล้วทุกคนตอนนี้นี่คือรู้สึกเสียวไปทั้งตัวเลยครับทุกคนคือค่อนข้างจะน่ากลัวมากนะครับลักษณะทรงตอนนี้นะครับคือไอ้เจ้าตัวอสูรตัวนี้มันหนีผมนานแล้วทุกคนเฮ้ย เดี๋ยวผมจะลองตามไปดูอีกทีนะครับคือเฮ้ยมันมาแล้วทุกคนนี่ไงผมว่าทุกคนเฮ้ยตอนนี้คือน่ากลัวมากครับทุกคนเฮ้ยมันหลอนชิบหายเลยทุกคนเมื่อกี้คืออยู่ดีๆมันโผล่มาจากข้างบนทุกคนตอนนี้คือมันน่ากลัวมากครับทุกคนหัวใจก็คือแบบโอ้โหทุกคนเฮ้ยอยู่ดีๆมันมาแบบนี้คือน่ากลัวมากครับทุกคนตอนนี้นี่คือก็คือคนนึงอะไรเนี่ยครับทุกคนมันเหมือน ตอนนี้นะครับคือมีคนหนึ่งกำลังจะหลงในป่านะครับและคือผมต้องไปช่วยนะครับซึ่งลักษณะตอนนี้เนี่ยมันน่ากลัวมากเลยครับทุกคนคือมีคนไปหลงในป่าครับทุกคนและคือผมเล่นเกมนี้ทีไรคือผมรู้สึกหลอนแล้วก็น่ากลัวมากเลยครับทุกคนคือนั่งอยู่คนเดียวในห้องเนี่ยทุกคนก็คือเก็ตออกปะแล้วก็นะครับทุกคนชัยชนะของเราก็มาแล้วครับทุกคนก็คือช่วงเวลาตอนเช้านะครับทุกคนในที่สุดวันก็เปลี่ยนเป็นตอนเช้าแล้วครับทุกคนเย้ตอนนี้นี่คือรู้สึกโล่งอกขึ้นมาเลยครับทุกคนเนื่องจากเวลากลายเป็นตอนเช้าแล้วเฮ้ยทุกคนเขาบอกว่าอยู่ในป่าครับทุกคนอยู่ในป่า แต่ว่าป่าของเขาเนี่ยคือรู้สึกว่าไม่เห็นเลยทุกคนคือมันน่าจะอยู่ในป่านี่มันเขียนว่าอยู่ในป่าแต่ว่าคนมันไปทำอะไรตรงนั้นน่ะแล้วคือตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลาตอนเช้าแล้วนะครับทุกคนคือผมจะไม่ค่อยกลัวแล้วนะครับเนื่องจากตอนนี้เนี่ยคือมันต้องเสร็จผมอยู่แล้วอะครับทุกคน เฮ้ย คือตอนนี้เป็นเวลาตอนเช้าแล้วก็เดคูล่าไม่สามารถทำอะไรคนในเวลาเช้าได้เอ้ยทุกคนคนละเรื่องครับทุกคนอันนี้ไม่ใช่เดคูล่านะครับทุกคนเดี๋ยวเจ้าตัวนี้จะเป็นเจ้าตัวเป้าหมายของผมนะครับในคลิปนี้นะครับทุกคนแล้วก็คือบอกแล้วมันต้องเสร็จผมอย่างแน่นอนครับทุกคนแต่ว่าการที่เราใช้ ulti ในเกมนี้เนี่ยคือมีปัญหาอย่างหนึ่งครับคือเลือดของเราจะลดในแบบในปริมาณที่ค่อนข้างจะสูงนะครับทุกคนก็คือเราต้องใช้ ulti อย่างระมัดระวังนะครับคือถ้าเกิดว่าเราสู้กับตัวหนึ่งแล้วมีอีกตัวหนึ่งมาคือเราเรียบร้อยครับทุกคนพูดได้คำเดียวเราเรียบร้อยนะครับทุกคนคือตอนนี้ก็คือมันอยู่ข้างหน้านี่แหละครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการไปหาดูนะครับทุกคนแล้วก็คือบางทีผมอาจจะโดนตุ๋ยตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ได้นะครับแล้วตอนนี้เนี่ยผมกลัวอากาศกลางคืนมากเลยครับทุกคนคืออากาศมันอาจจะเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ก็ได้ซึ่งอากาศเปลี่ยนแปลงทีนี่คือสถานการณ์เปลี่ยนแล้วก็บรรยากาศเปลี่ยนไปด้วยเลยครับทุกคนก็รู้สึกชอบมากเลยนะครับทุกคนเกมนี้นะครับแล้วตอนนี้ผมเจอมันแล้วซึ่งตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันไม่รู้นะครับว่าผมอยู่ตรงนี้แล้วผมจะเล็งหัวมันแล้วก็ทื่อดื้อ ไว้ไว้ซีดับเบิลไม่สนเบเบปูเฮ้ยทุกคนมันเกินไปทุกคนเด็ก Free Fire มาเล่นเกม <laughs> คือมันเป็นสายยิงหัวนะครับทุกคนแล้วก็ใครคิดว่าผมร้องเพลงเพราะก็เม้นกันมาด้วยนะครับทุกคน คือผมเป็นสายร้องเพลงอยู่แล้วอะครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้คือเจอบอสของเขาแล้วครับทุกคนเฮ้ย บอสของเขาเนี่ยคือรู้สึกว่าต้องเป็นตัวที่แบบค่อนข้างจะโหดมากเลยครับทุกคนแล้วก็นี่ก็จะเป็นช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับก็คือผมเจอบอสของเขาแล้วนะครับและผมจะรีบไปหาและรู้สึกว่าผมจะได้เจอบอสในเวลากลางคืนเนี่ยแหละครับทุกคนเฮ้ยคือตอนนี้เนี่ยทุกคนอากาศกำลังจะแบบค่อยๆแบบมันค่อยๆดึกครับทุกคนและคือรู้สึกว่าวันเวลามันผ่านไวมากเลยเฮ้ยเกมเนี่ยตอนนี้ก็คือไม่มีปัญหานะครับเลือดของผมเต็มแล้วและคือผมก็เริ่มจะแบบเฮ้ยทุกคนคือผมคิดว่าผมไม่กลัวแต่อากาศมันเปลี่ยนแปลงแล้วแล้วทีนี้ก็คือมาอีกแล้วครับทุกคนเวลาของแรคูล่านะครับทุกคนเกมนี้นี่คือเล่นแล้วมันสนุกมากเลยครับทุกคนคือบอกเลยว่าชอบจริงนะครับทุกคนทั้งๆที่ไม่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้มาก่อนนะครับแล้วก็รู้สึกว่าผมเนี่ยคือกดปุ่มกระโดดค่อนข้างจะบ่อยอยู่นะครับทุกคนแล้วก็นะครับผมอยากผมอยากจะให้แบบรอบนี้ไอ้เจ้าอสูรตัวนั้นคือไม่เป็นเหมือนรอบที่แล้วนะครับคือรอบที่แล้วเนี่ยคืออสูรเฮ้ยทุกคนเวลาเปลี่ยนแปลงแล้วครับทุกคนตอนนี้คือกลางคืนแล้วนะครับทุกคนแล้วก็คือน่ากลัวอีกแล้วนะครับดนตรีหลอนๆมาเต็มเลยครับทุกคนคือผมอาจจะแบบโดนฆ่าเมื่อไหร่ก็ได้นะครับคือเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะต้องระมัดระวังมากนะครับบางทีผมอาจจะโดนแบบยิงมาแบบมาอาจจะโดนฟันมาจากด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนแล้วตอนนี้ก็เป็นเฮ้ยนี่หัวหน้าของพวกมันทุกคนผมจะเล็งหัวเลยก็แล้วกันนะครับทุกคนเฮ้ยนี่ ฟันเข้าไปทุกคนมันตายยังวะเนี่ยทุกคน นี่เดี๋ยวนี้คือผมเริ่มแบบเล่นเก่งแล้วครับทุกคนและตอนนี้ผมก็ฟันหัวหน้าใหญ่ของมันแล้วครับ และเท่านี้ผมก็ได้รับชัยชนะอันสมบูรณ์มาแล้วครับทุกคนก็เป็นยังไงครับทุกคนกับคลิปนี้นะครับก็คือคลิปเล่นเกมดาบพิฆาตอสูรครั้งแรกของผมนะครับก็คือคนที่ไม่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้มาก่อนนะครับถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับแล้วก็อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็เม้นต์กันมาด้วยนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับเอาละไปละบ๊ายบายแป๊บนึงครับทุกคนถ้าเกิดว่าถามว่าไอเพลงที่ผมร้องเมื่อกี้คืออะไรก็ถ้าเกิดว่าเป็นคนเล่น Free Fire ก็จะรู้ดีนะครับก็คือถ้าอยากรู้เนี่ยก็คือดูช่องผมไปเรื่อยๆครับทุกคนเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายรอบสอง